กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับวันนี้แอดก็จะมาตามตัวเลขมงคล สำหรับวันนี้นะครับวันที่26นะครับ26ธันวาคม2563นะครับ วันนี้ก็ไม่มี อะไรมากมายนะครับสำหรับตัวเลขมงคลแอดก็จะจับเอาตัวเลขมงคล จากการจุดธูป ของ หลวงปู่ให้นะครับ เป็นจุดธูปนะครับผม ตัวเดียวกับที่ลงคลิปไป เมื่อเช้านะครับที่ลงคลิปไปเมื่อเช้าเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นธูปดอกเดียวกันนะครับ สำหรับตัวเลขนั้นนะครับ แอดก็จะไป สรุปให้ฟังแล้วก็เขียนให้ดูนะครับว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อ จะได้รับข่าวสารตัวเลขมงคลจากช่องทรัพย์เทวดานะครับและก็ ติดตามกันไว้นะครับสำหรับตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับ เลขรัฐบาลไทยก็ เดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์ของพ่อสมศักดิ์นะครับ แล้วก็ คุณตาน้อยนะครับ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า พ่อสมศักดิ์จะมาวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ติดตามไว้นะครับผมติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับสำหรับตัวเลขความฝันของพ่อจำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลข มงคลวันนี้ได้เลยครับ สำหรับตัวเลขมงคลวันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น เลขจากการจุดธูปนะครับจาก หลวงปู่นะครับ จุดออกมาได้295นะครับ หรือ592นะครับ ถ้าแยกตัวก็เป็น292595นะครับ แล้วก็มี ของเมื่อวานนะครับก็ตามนะครับตามเมื่อวานด้วยนะครับ เผื่อออกวันนี้นะครับ ฝากไว้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ53นะครับ3710ทั้งหมดนี้ก็ ไปกลับนะครับไปกลับนะครับ ก็ฝากไว้ให้พิจารณาดูครับสำหรับตัวเลขมงคลวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ ไม่ได้มาส่งขอตัวเลขอะไรนะครับวันนี้ไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็เอาเลขธูป นะครับเลขจุดธูปเสี่ยงทายของหลวงปู่นะครับ ฝาก FC นะครับก็ ไม่ค่อย นี่เท่าไหร่นะครับก็ฝากไว้ให้พิจารณาดูครับเป็นแนวทางสำหรับตัวเลขมงคลวันนี้นะครับ วันนี้แอดก็จะพาชม ในการสร้างวิหารปู่ดำนะครับวันนี้ทีมช่างก็
ศิลปากร
ทำงานปกติครับผม วันนี้ แอดจะพามาดูเป็นหลุมสำหรับไว้สิ่งมงคลของมงคลนะครับไว้ของมงคล
ของดี ปูนเข้มใช่ไหม
ที่จะเอามาใส่ใต้ฐานของ
เหนียว
ปู่ดำนะครับ
ปูนเข้มนั่นแหละ
ฐานนี้ จะเป็น ความกว้างเท่าไหร่ช่าง
40 คูณ 40
40 คูณ 40 ฐานนี้40
ครับ
คูณ 40นะครับท่านผู้ชม หลุมนี้ก็ไว้สำหรับไว้ของมงคลนะครับ
ลงใน ของมงคลใต้ฐาน
ใต้ฐานของปู่ดำนะครับก่อนที่จะเทพื้นทับอีกทีหนึ่งนะครับ
ทรงประทับอยู่
วันนี้รถดินจะได้วันไหนเนาะ
มีคลิปต่อแล้วครับ
ไม่คิดต่อแล้วเอาดินจากไหนเนาะ
จากญาติโยม
เดี๋ยวก็จะหาทางเอา ดินมานะครับเพราะว่าเจ้านั้นไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่นะครับ ก็ วันนี้ก็ถึงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ก่
ผมแบ่งออกแค่
ออิฐล้อมนะครับ
มัน
เดี๋ยวก็จะเอาดินมาไว้ข้างในนี้ อันนี้ก็รอดินไปก่อนครับ ข้างหน้านี้ก็เป็น ฐานบันไดนะครับ เป็นบันไดขึ้น นะครับข้างๆศาลปู่ดำ
ผมไม่คู่ก็ได้ อะไรวะ มันจะใส่อะไรมันหลูเข้าไป
นี่ก็คือบรรยากาศการ ก่อสร้างวิหารปู่ดำนะครับทีมช่างนะครับผม
เป็นงานสถาปัตย์บู งานสถาปัตย์
เดี๋ยวจะพาไปดูรูปทรง ของ วิหารปู่ดำนะครับ
ข้าว
คร่าวๆลักษณะ ทรงไทยนะครับแล้วก็ล้อมรอบเป็น ประมาณนี้นะครับ แอดก็เคย ได้เอาแบบแปลนที่ว่า ทำเป็นกระดาษ ออกมานะครับจากพ่อสุทินนะครับแอดก็เคยได้ลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ฮานอยก็ออกตัวนี้นะครับเมื่อวาน607ครับเมื่อวาน7007 2รอบนะครับผม ฮานอยเมื่อวานนะครับ แต่42นี่ยังไม่เห็นออกสักทีนะครับรอบ ที่1ที่2ที่3นะครับก็ยังไม่เห็นออกสักทีนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับใครที่จะร่วมทำบุญนะครับ อยากจะร่วมสร้างวิหารปู่ดำนะครับเดี๋ยวแอดจะลงบัญชีหมายเลขบัญชีให้นะครับ อาจจะเป็นบัญชีของพระอาจารย์นะครับ
ละเอียดคุณเส้น
หรือจะเป็นของแอดก็ได้ก็โทรติดต่อมานะครับ
ละเอียดเวลามันดินปูนมันนี่มันถือใต้นี่มัน ทั้ง
ส่วนนี้ก็เป็นบัญชีของพระอาจารย์บุญถมนะครับ ที่จะร่วมสร้างวิหารปู่ดำหรือใคร อยากจะทำบุญอะไรนะครับ หรือมีโชคลาภอยากจะ โอนร่วมทำบุญให้พระอาจารย์นะครับ เพื่อ ใช้จ่ายหรือว่าสร้างวิหารปู่ดำก็ บอกท่านได้นะครับ หรือมีโชคลาภอยากจะ ทำบุญ ให้ท่าน นะครับ ก็ขอเชิญร่วมบัญชีนี้เลยได้เลยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ เลขที่บัญชี 020162161 713 พระบุญถม ปุตตกะ นะครับ ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์ก็ด้านล่างนะครับ 0951855277 นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับหมายเลขบัญชี 2 บัญชีที่สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ใครอยากแจ้งชื่อ อะไรก็โทรตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ก็แคปไว้เลยนะครับสำหรับหมายเลขบัญชีทั้ง2บัญชีนี้นะครับ ที่จะร่วมทำบุญ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ นี้ก็ขอลา กันไปนะครับสำหรับ คลิปของตัวเลขมงคลนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมมีโชคลาภนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ เฮงๆรวยๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ